ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับปันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เราเอางบมาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมก็จริงๆเอามาหนึ่งร้อยห้าสิบแหละแต่ว่าเราเล่นเสียนะครับผมก็เลยหยุดเล่นแล้วหาช่วงเวลาใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะจะเสียเวลา ขั้นแรกกดที่เทอร์โบก่อนเลย ไป auto เช็คหน้าสามสิบไม้เนาะ ไป ตอนแรกกับผมเล่นไปแล้วเช็คหน้าสามสิบรอบแล้วแล้วมันแบบมันเข้าบ้าง ไม่เข้าบ้าง ตอนแรกมันก็ลดลงเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแหละแล้วมันก็เด้งกลับมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ก็เราเช็คไม่ดีเราก็เลยหยุดเล่นเนาะก็เลยมาเล่นใหม่รอบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเข้าสวยหรือเปล่า บางทีอ่ะเงินมาลดก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าสองแถวมาหลุดบ่อยผมก็ไปนะแบบหน้าสวยอ่ะเออว่างี้ดีกว่า บางทีแบบลุ้นแค่ตัวเดียวอืมก็ทองมาบ่อยสองรอบขายอีกรอบเดียวอ่ะ ได้แล้วอะไรเงี้ย หลุดมาบ่อยสวยๆผมก็ไปเหมือนกัน โอเคประทัดแตกนะครับผม ดูดิมีอะไรน่าสนใจ แต่ตอนแรกมันแตกก็ถือว่าแตกใช้ได้นะ ลุ้นแค่ก้อนทองเข้าก็พอ อ่ะสามแถวหลุดเข้ามานะครับผมอ่ะก้อนทองเยอะ โอเค แล้วเราปรับไม้แล้วกันเราลุยต่อเลย เอาเป็นหกบาทแล้วกัน ไปทีละสิบรอบนะครับผมไหลไปยาวๆอ่ะคูณสิบไหลตกสี่สิบแปดอุ้ยเหี้ยโผล่มาสี่ร้อยเหรอ ห้าร้อยแปดสิบนะ โผล่มาสวยเลย โอ้โห ไวนะเนี่ย ไม่แน่รอบนี้อาจจะได้ทุนเยอะก็ได้นะต้องลองดู เข้าสวยถือว่าเราเลือกเวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะรอบนี้ โอเคขอปรับไม้แล้วกันนะครับผมเนาะยี่สิบเลย มีห้าร้อยไป โอเคสิบรอบนะครับผม มายี่สิบ โอ้จะจาม โอ้ยโอ้ยหนอ โอเคห้ารอบนะครับผม สี่รอบไม่เข้าเลย โอ้ยจามจนได้นะโอเคเข้าก้อนทองเนาะ ได้มาเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้สี่ร้อย โอเครอบสุดท้าย โบ๊ะ อ่าไม่เข้าสองแถวหลุดสวย ไปต่อแล้วกันนะครับผม ไม้ยี่สิบนี่แหละ ค่อยขึ้นพันหนึ่งก่อนแล้วค่อยสี่สิบเนาะ โอ้ยจามดีดี ประทัดออกสองแถวนะเมื่อกี้นะ พี่พี่เข้าคูณสิบขึ้นมารู้เรื่องนะ โอเคไม่มา อ่ะ โดนเสือหลอกนะครับผม โอเคไปต่อแล้วกันสิบรอบเหมือนเดิมถ้าเข้าอีกรอบน่าจะหนึ่งพันได้นะ ถ้าขึ้นคูณสิบอะ โอเค วายมาสองตัวได้ประทัดนะครับผม สวยตรงวายนี่แหละ สะสมไว้เสือมันโดด อืม สี่รอบ ประทัดออกนะ อ่ะสองออก อ่ะไม่แตก สองแถวหลุดมาอีกละ ไปต่อสิบรอบนะครับผมมายี่สิบ โอ้ยอยากขยับไม้ขึ้นแล้วเนี่ย หยกมากนะครับผม เราต้องตั้ง limit ไว้นะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรพฤติกรรมของเราแหละ เราต้องเคยชินเนาะ ต้องแบบพยายามอย่าลงเยอะเกินไป แล้วก็อย่าลงน้อยจนเกินไป ไปต่อแล้วกัน สิบรอบ เอาแบบให้ balance อ่ะ เราตั้งไว้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ หนึ่งร้อยลงห้าบาท สองร้อยลงสิบบาท สามร้อยลงสิบห้าอะไรเงี้ย ขยับขึ้น ทีละห้าทีละสิบก็ได้แต่ที่เราตั้งไว้เนาะ อยากให้มีวินัยในการเล่นนะครับผม บางทีหัวร้อนปรับเพิ่มหมดนะผมต้องใจเย็นๆ ของนี้ต้องใจเย็นๆนะ โอเค ไอ้เหี้ยตกว่ะ ไปต่อสิบรอบ บางคนนี่ร้อนแบบขนาดที่ว่าแบบ ไอ้เหี้ยมีร้อยหนึ่งลงทีละสิบบาทอะ สิบสิบห้าบาทก็มีนะ ร้อนๆเลยบางทีก็ยี่สิบเลยอะ โบ๊ะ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 แป๊บเดียวหมด อ่ะก็ทองออกนะครับผม อ่ะเรียบร้อยได้แถวเดียว สี่ร้อย โอเค ขึ้นมาหกร้อย ใส่เลยโคตรนานเลย ไปต่อ สิบรอบเหมือนเดิม ขอที่สวย ขอให้ถึงพันสักที อ๋อ เป็นภูมิแพ้ มา ก้อนทองนะครับผม ถึงพันแล้วจังหวะนี้ ไม่ถึงว่ะ เก้าร้อยแปดสิบแปดบาท เหลืออีกเจ็ดรอบนะ ก็ปล่อยไหลไปเลยแล้วกัน ก็จริงๆลงสี่สิบเลยละ แต่อย่าเสือมาโดดตอนนี้นะ ไม่งั้นเสียใจแย่เลย มา ก้อนทองนะครับผม ไม่น่าโดดแล้วมั้งเหลือสองรอบ โอเค สี่ร้อยขึ้นไม้สี่สิบได้แล้ว ถึงพันละ ไป ไม้สี่สิบนะครับผม ลุย ไป สิบรอบเหมือนเดิม วายมา ซองมาหนึ่งแถวนะ อ่ะ หยกมานะครับผม เหลือห้ารอบ อ่ะ ไม่โดด สอง คูณสิบไป โอเค ไปต่อแล้วกัน สิบรอบเนาะ ถ้าคูณสิบที่ผมอยากหวังจริง ผมอยากได้ก้อนทองคูณสิบอะ ไม่ก็เป็นแบบพวกตัวหนักๆที่ไม่เคยได้อะ โอเค ส้มมานะครับผมไอ้สี่สิบ แต่ว่าถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็รอลงมาแบบก้อนทองแถวหนึ่งก็ได้ ถุงแถวหนึ่งก็ได้ ประทัดแถวหนึ่งก็ได้ ส้มก็ได้อะ แต่ขอให้มันมีก้อนทองในนั้นอะ แบบแตกเต็มจออะ แค่นี้ก็คุ้มละ โอเค พันสองร้อย สุดจัดจริงๆ มามีกับอันเก่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เป็น สองพันสามร้อย ปรับไม้เพิ่มได้นะผมเป็น แปดสิบ เลยแล้วกัน โอเค ไป สิบรอบเหมือนเดิม ถ้าสังเกตจากการลองดูผมจะไม่ค่อยได้แบบพุ่งพุ่งจำนวนไม้นะแบบเราใจเย็นๆเนาะ ยกเว้นแต่แบบบางทีคิดว่าถ้ามาดีก็พุ่งเลย แบบต้องมั่นใจจริงๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะ อ่ะสามแถวหลุดเข้ามา โอเคไปต่อสิบรอบเหมือนเดิม อ่ะวายมานะ โอเคซองมาขอหนักๆหน่อย แต่ว่าหน้ามันสวยจริงๆนะสามแถวสองแถวหลุดมาดีมากก้อนทองเข้าง่ายมาก โอเคพันหกนะ เข้าง่ายจริงๆ สอง หนึ่ง หมด ไปต่อที่หนึ่งร้อย อันนี้คือเราลดลงด้วยซ้ำนะ ไปสิบรอบเหมือนเดิม ปกติ สี่สิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งสอง ร้อยยี่สิบบาทถ้าเพิ่มทีละสี่สิบนะแต่นี่ผมลดลงไม้อ่าพอ สามพัน ผมเพิ่มแค่ยี่สิบ ถือว่าเซฟไว้ เผื่อยื้อไง โอเค ไปต่อแล้วกันนะครับผม สองร้อย ไปสิบรอบขอหนักๆวายมาแต่หน้าค่อนข้างสวยจริงๆนะครับผมบอกตรงๆ สองแถวอ่าสามแถวก็หลุดมานะสามแถวก็หลุดมาแซมๆนะแต่ว่าสองแถวหลุดบ่อยเหมือนกัน วายก็มาวายมาเยอะ เห็นไหมวายมาเยอะมากจริงๆ อะ โอ้โห ไอ้เหี้ยหนึ่งหมื่นนี่เหรอ แล้วมีก้อนทองอ่ะ มาอย่างนี้ก็คูณสิบไปดิ เชี่ยอยู่ดีไหลตกมาคูณสิบนะอย่างเงี้ยที่ผมต้องการเนื้อผมมีก้อนทองแค่แถวเดียวก็ได้ มันจะหนักตรงก้อนทองนี่แหละแล้วก็ขอแค่คูณสิบเสริมเข้าไปอ่ะ โอ้โหได้มาแสนสองพันโอ้โหเอาเรื่องจัดอ่ะไอ้เหี้ยแบบอยู่ดีไหลตกอ่ะผมยังไม่ตั้งตัวเลย เมื่อกี้เห็นวายมาเยอะนึกว่าเสือจะโดดนะอุตส่าห์โฟกัสที่เสือโดดแล้วเรามีแค่สี่ห้าพันแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยอยู่ดีข้ามมาหนึ่งแสนเหี้ยงงจัดเลย โอ้ โชคเข้าข้างนะครับผม <laughs> ก็เท่านี้ละกันนะครับผมแล้วถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผมส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย